ฮิตเป็นกระแสมาสักพักแล้วนะคะกับเมนูปังอบชีส เดี๋ยววันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำปังอบชีสห้าหน้า แล้วก็จะสาธิตการอบให้ดูทั้งการอบด้วยเตาอบ หม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ เริ่มต้น มาเตรียมขนมปังก่อนนะคะ ขนมปังวันนี้ป้าใช้ตัวนี้ซื้อมาจากแมคโครแพ็คนี้ สี่สิบ บาท นำขนมปังมาหั่นหัวท้ายออกบางๆจากนั้นหั่นขนมปังให้เป็นชิ้นขนาดตามต้องการ มีดที่ใช้เนี่ยจะเป็นมีดฟันเลื่อยแบบที่ใช้หั่นขนมปังโดยเฉพาะนะคะ การหั่นขนมปังจะหั่นจากด้านข้าง หรือว่าจะหั่นจากด้านบนลงไปแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัด ป้าป้าหนูไม่มีมีดตัดขนมปังใช้มีดธรรมดาได้ไหม จะบอกยังไงดี คือมันก็ตัดออกมาได้อะค่ะ แต่ก็อาจจะเจอปัญหาว่ารอยตัดบนขนมปังยุ่ยไม่สวยได้นะขนมปังหนึ่งแถวป้าตัดออกมาได้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชิ้น บางรอบก็ตัดได้ สิบเอ็ด บางรอบก็ตัดได้ สิบสอง ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำขนมปังอบชีสหน้าแรกกันนะคะ เริ่มที่หน้าแฮมพาเมซาน ใช้เนยจืด หกสิบ กรัม ป้าใช้เนยกล่องสีส้มๆตัวนี้นะคะ ใส่พาเมซานชีสลงไป สอง ช้อนโต๊ะ พาเมซานชีส ป้าใช้ตัวนี้นะคะซื้อมาจากแมคโคร คนผสมเนยกับพาเมซานชีสให้เข้ากัน ไม่เอาเนยกับพาเมซานมาผสมกันแบบนี้ได้ไหมป้า ถ้าหนูทาเนยบนขนมปัง แล้วก็ค่อยโรยพาเมซานทับลงไปได้ไหม ได้นะจ๊ะ ขั้นตอนการทำเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามความถนัดเลย เมื่อเข้ากันแล้วนะ นำเนยผสมพาเมซานที่ได้ไปทาบนขนมปัง เนยผสมพาเมซานที่เตรียมไว้จะทาบนขนมปังแบบนี้ได้ทั้งหมดสี่แผ่น นำแฮมมาหั่นเป็นเส้นแล้ววางลงไป ป้าใช้แฮมตัวนี้ค่ะ ซื้อมาจากตลาดสดแถวบ้านขนมปังหนึ่งแผ่น ป้าใช้แฮมแค่ครึ่งแผ่นมาตัดเป็นเส้นแล้ววางลงไปนะคะ คือป้างก ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ไปคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบเองเด้อ ชีสที่ป้าจะใช้โรยบนขนมปังทุกหน้า ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากแมคโคร หนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ที่เลือกใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะว่าตอนมันเอาไปอบแล้วมันละลายสวยดี แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย นำชีสตัวเมื่อสักครู่โรยลงไปด้านบนของขนมปังขนมปังหนึ่งแผ่นทุกหน้านะคะ ป้าจะใช้ชีสตัวเมื่อสักครู่นี้ประมาณ สามสิบห้า กรัม เพิ่มได้ลดได้แต่อย่าลืมคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยนะคะ การอบขนมปังอยู่ในช่วงท้ายคลิปเนอะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตทำปังให้ครบทั้งห้าหน้าก่อน มาดูปังอบชีสหน้าถัดไปค่ะ หน้าพิซซ่านำขนมปังแผ่นมาบีบซอสพิซซ่าลงไป วันนี้ป้าใช้ซอสพิซซ่าสำเร็จรูปของคนอร์ ปาดเกลี่ยซอสพิซซ่าให้ทั่วแผ่นขนมปัง ทาแค่ด้านเดียวพอนะคะนำท็อปปิ้งอะไรก็ได้ที่ชอบวางเรียงลงไปด้านบนของขนมปัง วันนี้ป้าใช้เป็นไส้กรอกยี่ห้อหมูอร่อยหนึ่งแท่ง แล้วก็อย่าลืมโปะชีสทับลงไป โรยออริกาโนเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่หน้าที่สาม หน้าข้าวโพดหวาน นำขนมปังมาบีบมายองเนสลงไปแล้วปาดให้ทั่ว มายองเนสวันนี้ป้าใช้ของ คิว พี นะ วางข้าวโพดต้มลงไป สี่สิบห้า กรัม ป้าใช้เป็นข้าวโพดต้มแช่แข็งของแมคโครนะคะ บีบนมข้นหวานลงไปบนข้าวโพด เจ็ด กรัม สุดท้ายอย่าลืมโปะชีสเหมือนเดิม ต่อที่หน้าที่สี่ ปูอัดมายองเนส บีบมายองเนสลงไปบนขนมปัง ปาดมายองเนสให้ทั่วแผ่น ขนมปังหนึ่งแผ่น ป้าจะใช้มายองเนสอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กรัมนะจ๊ะ นำปูอัดมา หนึ่งถึงสอง แท่ง ฉีกให้เป็นเส้นนะคะ แล้ววางลงไปบนขนมปัง ปูอัดวันนี้ป้าใช้ของเบนโตะ โรยชีสด้านบน บีบซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศเล็กน้อย เพิ่มสีสัน ต่อที่หน้าสุดท้ายผักโขมอบชีส นำเนยจืดมา สามสิบ กรัมเทใส่กระทะ ผัดผัดคนคนเนยด้วยไฟกลางจนกระทั่งเนยละลายหมด ใส่กระเทียมสับลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่สับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผัดเนยกระเทียมและหอมใหญ่สักครู่ให้พอเข้ากัน ตอนนี้จะได้กลิ่นหอมๆโชยออกมาแล้วนะคะ เติมเกลือ สอง หยิบมือ ผัดนิดหน่อยให้พอเข้ากัน หรี่แก๊สเป็นไฟอ่อน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป ยี่สิบ กรัม ผัดผัดผัดให้แป้งสาลีอเนกประสงค์กระจายตัว ใส่ผักโขมลงไป สองร้อย กรัม ผักโขมวันนี้เนี่ย ป้าใช้ผักโขมแช่แข็งของแมคโครนะคะ อันนี้ผักโขมป้ายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย เดี๋ยวป้าจะผัดนิดหน่อยนะคะ ให้ผักโขมกระจายตัว ตอนนี้มันจะดูแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่นมสดลงไป สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จะใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ ผัดผัดผัดคนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือด นอกจากเดือดแล้วส่วนผสมจะต้องดูข้นๆประมาณนี้ด้วยนะจ๊ะ เทส่วนผสมที่ได้ลงชาม พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน นำส่วนผสมผักโขมที่เย็นสนิทแล้วปาดลงไปด้านบนของขนมปัง ผักโขมหนึ่งสูตรที่เตรียมไว้จะสามารถทาบนขนมปังได้ทั้งหมด หก แผ่น ผักโขมตัวนี้รสชาติเขาจะอ่อนๆ จะมีความมันจากนมและเนย สุดท้ายอย่าลืมโปะชีสทับด้านบน ถัดมาไปดูวิธีการอบกันนะคะ เริ่มต้นที่การอบด้วยเตาอบ นำขนมปังวางบนตะแกรง อบขนมปังด้วยไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ป้าใช้อุณหภูมิที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส อบเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที จากนั้นขยับขนมปังค่ะ วางให้อยู่ที่ชั้นบนสุดนะคะ เพื่อให้ใกล้ไฟบนให้มากที่สุด แล้วก็อบต่ออีก สอง นาทีหรือจนกระทั่งชีสละลายและขนมปังกรอบตามต้องการ เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งปริมาณขนมปังที่ใส่เข้าไปอบก็มีผลต่อระยะเวลาที่ใช้ จำนวนชิ้นของขนมปังมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเพิ่มเวลาอบ จำนวนชิ้นของขนมปังน้อยกว่านี้ก็อาจจะต้องลดเวลาอบลงนะจ๊ะ ยังไงต้องลองปรับดูหน้างาน ถ้าจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้อบที่ สองร้อย องศาเซลเซียส อบเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที หรือจนกระทั่งชีสละลายและขนมปังกรอบตามต้องการ ขนมปังจุดไหนที่ดูไหม้ดำไม่สวยไม่น่ากินเราสามารถใช้มีดขูดส่วนที่ดำๆทิ้งได้ หมายถึงในกรณีที่ไหม้เป็นจุดเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ไหม้ทั้งแผ่น ถ้าไหม้ทั้งแผ่นอันนั้นก็ต้องทิ้งนะ ขนมปังที่อบเสร็จแล้วชีสจะละลายเยิ้มดูน่ากินแต่บอกไว้นิดนึงนะคะ ถ้าใช้ชีสตัวอื่นยี่ห้ออื่นอาจจะต้องลองเทสด้วยตัวเองอีกทีนะ ว่าต้องอบที่กี่นาทีชีสถึงละลาย อย่างขนมปังชิ้นที่เห็นในรูป ป้าใช้มอสซาเรลล่าชีส อันนี้อบในหม้อทอดไร้น้ำมันมาแล้ว แปด นาทีพบว่าชีสมันมีการไหม้นะคะ มีการละลายเล็กน้อย แต่มันไม่ละลายเยิ้มอะค่ะ ทำให้ดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยน่ากิน ยังไงในการเลือกใช้วัตถุดิบต้องลองเทสก่อนทำขายจริงด้วยนะคะ ขนมปังที่อบเสร็จแล้วแนะนำให้รีบกินตอนที่ยังอุ่นๆร้อนๆ เนื่องจากว่าถ้าตั้งทิ้งไว้นานเขาก็จะไม่กรอบแล้วชีสก็จะไม่ยืดด้วยจ้านำขนมปังที่อบแล้วมาตัดเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ จากนั้นนำใส่กล่อง กล่องที่ป้าใช้ใส่ขนมปังวันนี้จะเป็นเบอร์ ที แอล หนึ่งศูนย์สี่ ปูรองด้วยกระดาษฟู้ดเกรด กระดาษอันนี้มันเป็นขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะคะ ป้ามาตัดแบ่งเอา วางขนมปังลงไป แล้วในกล่องก็อาจจะแถมซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศลงไปสักหนึ่งซอง ขออนุญาตใช้ซอสที่เขาแถมมาวางให้ดูเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ โอเคไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบปังผักโขมอบชีส หนึ่งชิ้นหรือ หนึ่ง กล่องจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์ อันนี้ต้นทุนค่าขนมปังป้าคิดจากขนมปังหนึ่งแถวตัดแบ่งได้แค่สิบชิ้นเลยนะคะ เผื่อว่าใครตัดขนมปังหนากว่าป้า ถ้าเป็นหน้าพิซซ่าต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นหรือต่อกล่องจะอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ถ้าเป็นหน้าข้าวโพดหวานต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทกับสอง สตางค์ หน้าปูอัดมายองเนสต้นทุนจะอยู่ที่กล่องละ ยี่สิบสอง บาท สิบสอง สตางค์ ถ้าเป็นหน้าแฮมพาร์เมซานชีสต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องจะอยู่ที่ ยี่สิบหก บาท แปดสิบสอง สตางค์ เหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที แล้วในคลิปนี้เนี่ยคิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ถ้าจะขายขายกี่บาทดีขออนุญาตไม่บอกนะคะ เพราะว่ามันหลายปัจจัยมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบมันหลากหลาย ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอน อยากจะให้ลองคิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเองนะ บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายเองเลยจ้า ถ้าจะให้กะให้คร่าวๆก็น่าจะอยู่ที่ชิ้นละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า บาท